ป๋าแหง็มสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณน้องแตงกวา สวัสดีครับพบกับผมป๋าแหง็มและทีมงานที่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย ตอนนี้ผมมาจู่โจมที่วัดโรงช้าง จังหวัดสุพรรณบุรีครับ
Okay.
วัดโรงช้าง ตำบลศาลาขาว อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี หน่วยงานทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ร่วมตั้งจุดบริการให้ความช่วยเหลือกับญาติพี่น้องของผู้ประสบเหตุ โรงงานพลุระเบิด รับแจ้งข้อมูลผู้สูญหาย เยียวยาจิตใจ รับบริจาค และมอบสิ่งของช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ สำนักงานคปภ.ภาคเจ็ดนครปฐม และคปภ.จังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมกับทิพยประกันภัยลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือด้านประกันภัยครับ
เราก็เจอญาติญาติทายาททายาทก็เอาสำเนาบัตรประชาชน เพื่อจะคีย์ข้อมูลจากเลข สิบสาม หลัก ว่าคนนี้ผู้เสียชีวิตเนี่ยมีการจัดทำประกันภัยบ้างหรือเปล่า
เอาบริษัทมานั่งที่นี่เลยในพื้นที่แล้วก็เอาเจ้าของรถมายื่นเอกสารกันตรงนี้แล้วก็เร่งรัดการชดใช้โดยรวดเร็วค่ะ
เบื้องต้นมีผู้เสียชีวิตที่ทำประกันภัยไว้ สี่ ราย รถยนต์ หนึ่ง คัน จำนวนเงินความคุ้มครองรวม ห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยห้า บาท ส่วนวัดโรงช้างนะครับ ก็กำลังรีบเคลียร์พื้นที่ เพราะกำลังจะมีการจัดงานประจำปีของวัดอยู่นะครับ ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สิบสี่ ปทุมธานี นายอารีไกรนารา เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจผู้เข้ารับการฝึกอบรม โครงการฝึกปฏิบัติงานทางเทคนิคไทยในญี่ปุ่น ไอ เอ็ม Japan เพื่อจัดส่งแรงงานไทยไปฝึกปฏิบัติงานในญี่ปุ่น เป็นเวลา สาม ปี มีค่าตอบแทนตลอดการฝึกงานครับ โครงการ ไอ เอ็ม Japan เริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ปัจจุบันนะครับ ส่งไปแล้ว ห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า คน สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจกว่า หกพันสี่ร้อย ล้านบาทครับ
Okay.
โครงการอุปสมบทหมู่ปีที่สอง เป็นเวลา หนึ่ง เดือน และกิจกรรมคณะพระธรรมจาริกธุดงค์เดินทางจากวัดภาวนาวิสุทธิ์ สวนป่าลานธรรม อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ธุดงค์ถึงวัดป่าเจริญราษฎร์ อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีแล้วครับ พระเดชพระคุณพระครูปทุมภาวนาจารย์วิมงคลสูตร ด็อกเตอร์ เจ้าวาดวัดป่าเจริญราษฎร์ บอกว่าโครงการอุปสมบทหมู่พระสงฆ์จะได้ศึกษาประพฤติปฏิบัติตามหลักพระธรรมวินัยให้สมกับที่ได้ชื่อว่าเป็นพระสงฆ์ที่แท้จริงครับ
ในการเข้ามาบวชเวลาหนึ่งเดือนสั้นๆ วิชาการหนึ่งสิบห้าวันหรือทฤษฎีสิบห้าวัน ภาคปฏิบัติอีกสิบห้าวัน อันนี้เพื่อให้เกิดประโยชน์เป็นอานิสงส์อันแท้จริงได้สัมผัสกับผ้าเหลืองที่แท้จริง และเกิดการยุคแห่งการตื่นเต้นก็เรียกแฟชั่นการเดินธุดงค์ แล้วก็ให้มีการได้ฝึกการเดินธุดงค์ศึกษาเรียนรู้ วิธีพระธุดงค์ที่แท้จริงเป็นยังไง
ธรรมจาริกธุดงค์ประสบผลสำเร็จด้วยดี พระสงฆ์และญาติโยมทุกท่านถึงที่หมายโดยปลอดภัย สาธุ การประชุมคณะกรรมการค่าจ้างครั้งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เตรียมจัดตั้งคณะอนุกรรมการวิเคราะห์และปรับปรุงสูตรการคำนวณอัตราค่าจ้างขั้นต่ำที่ใช้มานานกว่า สิบ ปีครับ นายไพโรจน์โชติกเสถียร ปลัดกระทรวงแรงงานบอกว่าคณะอนุกรรมการปรับสูตรค่าจ้างขั้นต่ำจะมี สิบเจ็ด คนจากภาครัฐ เจ็ด คน นายจ้าง ห้า คน และลูกจ้าง ห้า คน เพื่อหาสูตรคำนวณค่าจ้างใหม่ ส่วนจะถึง สี่ร้อย บาทหรือไม่ ภูเก็ตจะถึงเป้าก่อนจังหวัดอื่นไหม ต้องรอคณะอนุกรรมการเริ่มทำงานก่อนนะครับ
ถ้าเรามองตามเหตุการณ์ว่าภูเก็ตมีการจ้างที่สูง สี่ร้อย อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น การพิจารณาของอนุในการคำนวณสูตรใหม่นะครับ เราต้องมาดูสูตรก่อนว่า ในสภาพข้อจริงแล้วภูเก็ต ควรจะถึง สี่ร้อย นะครับ ขอให้ให้อนุประชุมกันก่อนดีกว่านะครับ เราก็สามารถตอบตรงนี้ได้
ที่รีบแต่งตั้งคณะอนุกรรมการปรับสูตรค่าจ้างตั้งแต่ต้นปีไม่เกี่ยวกับการที่ท่านนายกรัฐมนตรีไม่พอใจค่าจ้างขั้นต่ำยังไม่ถึง สี่ร้อย บาทนะครับ
จะจะตรงตามดำริของท่านนายกหรือเปล่าผมไม่ทราบแต่ว่าคณะกรรมการเราคิดไว้ก่อนแล้วว่าจะมีการจะมีการปรับปรุงสูตรก็ก็ก็วิงวอนนะครับว่าอย่าแทรกแซงเลยนะครับเราทำหน้าที่อย่างดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทำหน้าปฏิบัติหน้าที่นี้มานานนะฮะ
ช่วงถามแรงตอบแรง เห็นข่าวนายจ้างย้ายฐานการผลิตไปประเทศเพื่อนบ้าน เพราะค่าแรงสูงเกินไปจริงไหมครับ
เรื่องของค่าจ้างเนี่ยผมก็มองว่ามันเป็นเรื่องของเรื่องของต้นทุนอย่างหนึ่งนะ แต่ถ้าต้นทุนนั้นเนี่ยรัฐบาลดูแลเขาดีเรื่องของสาธารณูปโภคที่ดีนะครับเรามีไฟฟ้าเรามีน้ำเรามีถนนที่ดีเรามีขนส่งทางรางที่พร้อมอันนี้เป็นปัจจัยหลักที่นักลงทุนเขาจะมองบ้านเราก่อน
ลุ้นขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำเป็นของขวัญปีใหม่ไทยเดือนเมษายนหรือว่าวันแรงงานเดือนพฤษภาคมนี้นะครับเจ้านายปูนปูน